อ่านี่ทุกคน
อันนี้ก็ไปเซเว่นมาเออ
ใช่
อันนี้ขนน้ำด้วยเออ
เออจริงสามแพ็ค
ขนน้ำสามแพ็คนะแล้วก็อันนี้ก็ข้าวหมกไก่ที่กินเหลือเมื่อเมื่อเช้า
ใช่
แล้วก็อันนี้นี่ เอ่อโดนัทภัทรพล
โดนัทยังมีรู นี่ไอ
นี่
ข้าวหมกเนี่ยเรากินไปตั้งแต่เช้า มดไปตั้งแต่เช้า
เออ โดนัทนะเออเออช็อกโกแลตหมดอายุสิบสี่วันนี้สิบ
อืม สิบ
เออสิบ
วันนี้สิบ
อันนี้นี้ก็อ่ะอันนี้ก็ไส้
กอกชีส
เออไส้กรอกชีสนะทุกคนนี่ ไส้กรอกชีส
หย่อนแซงอ่ะ
เออพี่ อ่ะนี่นะทุกคน
อืมข้าวมันไก่หลามมึงไม่เบื่อมั้ง
เออ ไม่อ่ะไม่ นี่เอ่อข้าวมันเอ้ย <laughs> เอ่อไส้กรอกชีส
ไส้กรอกชีสฉาย
แล้วก็ข้าวมันนะของผมมีแค่นี้
อ่ะแล้ว
ข้าวมันเออ
เอามาได้ของกู
อ่ะเออของพี่บอลบ้างเออไอ้นี้ยังไม่เคยถ่ายนะทุกคนอืม
ใช่ อันเนี้ย เออมันมีสองสองชนิด
อืม
ก็คือที่ใส่โอวัลติน
อู้โอ้น่าร่อยที่ใส่โอวัลติน
ใช้แต่ว่าที่ใส่โอวัลตินไม่ได้ซื้อมามันมีหยิบซองกับยี่สิบแต่ว่าอันนี้ซื้อยี่สิบอันนี้กินรอบซองละ
เออ
นะเออดูดิ ก็อร่อย
เออแล้วว้ามันย้อนแซงมึงต้องมานั่งนี่
เอาเออ อืม
เอออูเออได้เออ
อืม อืม
อูบ้านเตียนแล้วนะ
และ
อืม เออน่าร่อย
จริง แล้วก็อันนี้ โดนัทไส้คัสตาร์ดข้าวโพด เพิ่งเพิ่งกินครั้งแรก
อืม
เดี๋ยว กินได้มั้ยเพิ่งกินครั้งแรกนี่ ผลิตแปดแล้วก็หมดอายุสิบสาม อืม อันนี้แซนด์วิชไส้เออแซนด์วิชแฮมชีส ดูข้างในน่ะ นี่
อืมเออใช่
อร่อย กีว่าทั้งหมดยี่สิบยี่สิบเก้าสี่เก้าสี่เก้ากับสิบสี่อยู่ อืมคิดไม่ถูก
อ่ะเมื่อกี้เอายุไปเอาไว้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวทุกคนนะ ก็ห้องของเราเหมือนเดิมอืม เมื่อกี้ก็เอาไปเออเดี๋ยวดูดิว่าพี่ว่าเขา ถอนครบไหม ครบใช่ไหม
ขอพูดนับเลย
เออ
ของเราทั้งหมดหกสิบสาม
เออ
ใช่นี่ให้ดูเวลานะ อืม
อืมโอ้ยมัน
โฟกัสไหม
อ่ะได้
อืม อันนี้คือเพิ่งไม่เคยกินนะเออซื้อสามอย่างแล้วเดี๋ยวส่วนข้าวน่าจะกินไอ้นี่อ๋อเอออยู่ดิ
อ่ะเออนี่ก็ยับเนื้อขึ้นมาละกินโอ้มาม่า
นี่ ใช่ว่าจะกินมาม่า อืมเนี่ยมือเทียม
เสพ อืม
จริงมึงจะถ่ายได้ไหม
อืมไม่น่าเท่าไหร่
เออ
อ่ะข้าวมันเออเออเหมือนเดิมพี่
อืมปิดคลิปอ่ะ
ก็สี่อย่าง ก็สี่อย่างนะเออ
<laughs> เออไปบ๊ายบาย
อืม